กราบนมัสการพระธรรมวชิรโสพลประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนตะวันออกและขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินทินไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล นำโดยพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระครูเวตวันวรกิจรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีกำกับดูแลงานหมู่บ้านรักษาศีลห้าและนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญทุกท่านเข้าสู่อำเภอเดชอุดม ศาลหลักเมืองสง่างาม ลือนามข้าวปลาอุดม สมถิ่นภูมินตั้งเมืองรุ่งเรืองวัฒนธรรม เย็นช่ำลำน้ำโดมคนเดชอุดมน้ำใจงาม ปัจจุบันมีพระครูสิริญาณสังวรเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเดชอุดมนายสะอาดวงรักเป็นนายอำเภอเดชอุดม ชุมชนบ้านแขมเจริญเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาชุมชนโดยมีการขับเคลื่อนด้วยพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนภายใต้การนำของพระอธิการวีรยุทธ์สุจินโนเจ้าอาวาสวัดแขมเจริญซึ่งได้ส่งเสริมการพัฒนาชุมชนโดยใช้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะหมู่บ้านรักษาศีลห้าวัดแขมเจริญจึงเป็นศูนย์กลางของชุมชนและมีประวัติการพัฒนามาอย่างยาวนาน โครงการกิจกรรมเป็นจุดเน้นของหมู่บ้านที่ได้ดำเนินการอยู่ได้แก่ หนึ่ง โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน สอง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ จัดกิจกรรมที่เน้นการรักษาคุณธรรม จริยธรรม สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างโรงเรียน ศาสนา และชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้คำสอนทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนให้ห่างไกลยาเสพติด สาม กิจกรรมถุงปันสุข เยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยในชุมชน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว ทำให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยได้รับพลังบวกและสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน บ้าน วัด และโรงเรียนยังมีกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้าของหมู่บ้านตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม ดังนี้ เขตอภัยทาน จัดพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ที่วัดแขมเจริญ เป็นเขตอภัยทาน ป้องกันการทำร้ายสัตว์ ปล่อยปลาและกุ้งในวันสำคัญ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมความสุจริตและโปร่งใส จัดอบรมให้ความรู้เรื่องความสุจริตและโปร่งใส ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนการทำเกษตรและงานหัตถกรรมเพื่อความพอเพียง ลดความเหลื่อมล้ำ ลดความรุนแรงในครอบครัว จัดกิจกรรมอบรมเพื่อป้องกันความรุนแรงในครอบครัว อบรมเพศศึกษาให้ความรู้เรื่องพฤติกรรมทางเพศและโรคติดต่อทางเพศแก่วัยรุ่น ส่งเสริมการสื่อสารที่ไม่ใช้ความรุนแรง จัดอบรมการพูดและการสื่อสารที่สร้างสรรค์ ความยุติธรรมและความเป็นธรรม ตั้งศูนย์ความยุติธรรมชุมชน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา ความขัดแย้ง กิจกรรมป้องกันยาเสพติด จัดกิจกรรมกีฬาและการพบปะสังสรรค์ เพื่อลดความเสี่ยงจากยาเสพติด รณรงค์ต่อต้านการเสพติด จัดแคมเปญให้ความรู้เรื่องอันตรายของยาเสพติด และส่งเสริมการงดเว้น ส่งเสริมการเจริญสติและสมาธิ จัดกิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิและท่องเที่ยวทางธรรมะ การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัด การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งสำคัญในชุมชนบ้านแขมเจริญ มีการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมและกิจกรรมต่างๆ เช่น ทำวัดสวดมนต์ นั่งสมาธิ และฟังเทศน์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบุญประจำปี และประเพณีบุญมหาสงกรานต์ การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และการติดตามผลการปฏิบัติธรรม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การบูรณาการการพัฒนาหมู่บ้านตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน การพัฒนาหมู่บ้านอย่างยั่งยืนเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญโดยมีกิจกรรมส่งเสริมความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและความมั่นคงทางอาหารเช่นการปลูกผักสวนครัวการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินอกจากนี้ยังส่งเสริมความสามัคคีและการมีจิตอาสาในการทำประโยชน์สาธารณะ ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นการรวมพลังของชุมชนพลังต้นแบบบวรอันประกอบด้วยวัดแขมเจริญชุมชนบ้านแขมเจริญโรงเรียนบ้านแขมเจริญและหน่วยงานราชการต่างๆในการสร้างสังคมที่มีศีลธรรมและความสามัคคีโดยใช้หลักศีลห้าข้อเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและการพัฒนาหมู่บ้านอย่างมั่นคงยั่งยืนเป็นชุมชนต้นแบบสืบต่อไป